สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรมติดตามผู้ป่วยระยะกลางหรือโปรแกรม IMC นะครับเวอร์ชัน7 นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับสิ่งที่ ปรับปรุงขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของแสดงรายชื่อผู้ป่วยนะครับที่ลงทะเบียนล่าสุดนะครับ ในหน้า Search View นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปริ้นใบส่งตัวได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้แนบ ให้ผู้ป่วยถือไปด้วยนะครับ เวลาที่จะเรา ส่งต่อระหว่างโรงพยาบาลนะครับ 3 ก็คือเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของ การส่ง Line แจ้งเตือนไปยังผู้รับผิดชอบโรงพยาบาลปลายทางนะครับ แล้วก็อื่นๆก็แก้ไขบั๊กต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ให้เราเข้ามาที่ extension นะครับ แล้วก็ extension แล้วก็ app script นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ test deploy นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของโปรแกรม ก็จะเห็นว่า เวลาเราเปิด โปรแกรมขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรายชื่อผู้ป่วยที่ลงทะเบียนล่าสุดนะครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยเนาะ ใน สมมติว่าผมลงทะเบียนผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ผมจะชื่อว่า อาคม อารมณ์ดีนะครับ อาคมมี อาคมใจดีแล้วกันนะครับ อาคมใจดีอยู่โรงพยาบาล เฝ้าไร่นะครับ ผมก็จะกดบันทึก นะครับ ทีนี้อาคมใจดีก็ เสร็จเราก็จะมาลงหน้าลงข้อมูลใช่ไหมครับ เวลาเราลง ทะเบียนเสร็จแล้ว ก็จะเห็นว่าอาคมใจดีนะครับอยู่เฝ้าไร่นะครับขึ้นมาแล้วเนาะ โดยปกติในเวอร์ชันก่อนเราก็ต้องมาพิมพ์ใช่ไหมครับ อาคมใจดี เนาะอันนี้เราไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับเราก็ แค่เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นล่าสุดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปลงข้อมูลได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเรายังไม่ได้ลงกรอกข้อมูลอะไรมันก็จะเป็น starting phase อยู่นะครับ อีกเคสลองเพิ่มอีกเคสนึงนะครับ มานพ คน กล้าหาญ ภูกระดึงนะครับ ใส่เป็น เราก็กดบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ลงข้อมูลต่อนะครับ ปุ๊บ มานพพลกล้าหาญก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ผมดึงไว้3คนสุดท้ายนะครับ เผื่อมีการลงทะเบียนเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคนนะครับ ทีนี้เราก็คลิกลงข้อมูลนะครับ พอลงข้อมูลเสร็จนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ตรงส่งต่อผู้ป่วยนะครับ ก็คือ เราสามารถที่จะปริ้นใบส่งต่อผู้ป่วยได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม Line แจ้งเตือนได้นะครับ ในส่วนของ พิมพ์ใบส่งตัวนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเนาะ แล้วก็เลือกนะครับ โรงพยาบาล ต้นทางแล้วก็โรงพยาบาลปลายทางนะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้เรายังไม่ได้ใส่การวินิจฉัยเนาะ เราอาจจะมาต้องใส่การวินิจฉัยก่อนนะครับ อะไร MCA Infarction นะครับ สมมติอย่างนี้นะครับ ที่อยู่เราก็ยังไม่ได้ใส่นะ ถ้าเราใส่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งกลับไปใส่ก่อน เป็นเพศ อายุ 34 เพศ หญิงแล้วกันนะครับ ใส่ชื่อเพศหญิงเนาะ ถ้าเราใส่ชื่อที่อยู่ก็จะมาดีเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ Motor Power Right เกรด0เนาะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บแผนการรักษา แล้วก็สาเหตุที่ส่งตัวนะครับ กายภาพ บำบัด ต่อเนื่องนะครับ ญาติ ต้องการไป ดูแลนะครับ สมมติเราก็ใส่ไปเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็กดพิมพ์ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็กดพิมพ์ กดปริ้นเนาะ อันนี้มันยังไม่สวยเนาะ เดี๋ยวเรา กดพิมพ์ปุ๊บ ตรงนี้เป็นแนวนอนนะครับ เปลี่ยนให้เป็นแนวตั้ง โอเค มันก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ กด บันทึกเป็น PDF ก็ได้ หรือจะเลือกปรินเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็กดพิมพ์นะครับ อันนี้ ส่วนฟังก์ชันที่ 3 ก็คือ Line แจ้งเตือนนะครับ เราสามารถที่จะส่ง Line ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะแจ้งเตือนว่า ยังไม่ได้กรอกข้อมูลโรงพยาบาลต้นทางโรงพยาบาลปลายทางแล้วก็ชื่อผู้ส่งนะครับ เราก็ต้องมากรอกชื่อ โรงพยาบาลต้นทางโรงพยาบาลปลายทางตรงนี้จะใส่ก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับ ชื่อผู้ส่งนะครับกพ มานะ อย่างนี้นะครับ เราก็จะแจ้งเข้าไปในไลน์นะครับมันก็จะ ถามว่า ยืนยันต้องการที่จะส่งไลน์ไหมเนาะ ไลน์ก็จะเป็นไลน์ของโรงพยาบาลปลายทางนะครับเป็นผู้รับผิดชอบของโรงพยาบาลปลายทางนะครับ สมมติผมว่า ผมจะมีไลน์เนาะเดี๋ยวผมเปิดไลน์ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดแอปไลน์ขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วผมก็จะแจ้งเตือนไปที่โรงพยาบาลหนองหานนี้นะครับผมก็จะส่ง ไลน์แจ้งเตือนนะครับผมก็กด confirm มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับ มันก็จะเด้งมาที่ไลน์นะครับ อันนี้ผมก็จะแจ้งว่า ผู้ป่วยนะครับส่งต่อผู้ป่วยชื่อมานพ นะครับ ไลน์เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่นะครับรายละเอียด แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าหมายเหตุ ผู้รับผิดชอบเขาก็จะต้องเข้าไปดู ในโปรแกรม Smart IMC อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ส่ง แล้วก็วันที่เวลาส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลอื่นก็สามารถที่จะ อย่างนี้ได้เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ส่งไลน์แจ้งเตือนแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะมาอีกไลน์หนึ่งของผมนะผมตั้งไว้2กลุ่มนะครับ ถ้าเรามี หลายๆโรงพยาบาลแล้วก็ เอาผู้รับผิดชอบมาแล้วก็ เอาไลน์ของผู้รับผิดชอบมานะครับเวลาเรามีเคสส่งต่อแล้วก็ ส่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผ่านไลน์ด้วยแล้วก็ปริ้นใบส่งตัวให้ผู้ป่วยถือไปด้วยก็ดีนะครับ ทีนี้พอโรงพยาบาลปลายทางได้รับข้อมูลแล้วนะครับก็จะสามารถที่จะมา เข้ามาที่โปรแกรมนี้แล้วก็ มาที่เมนูติดตามผู้ป่วยได้นะครับ ก็มากรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็ เพิ่มเติมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ